มาต่อกันที่ part 2นะครับ จะนำชิ้นงานที่เป็นสีเขียวนะครับ มาวางนะครับ นะครับมันก็จะตีออกไปนะครับ เอาชิ้นงานสีเหลืองมาวางนะครับ สีเหลืองนี้เป็นสีที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว servo ต้องไม่ตีออกไปนะครับ มีการ error นิดหน่อยนะครับ นำสีแดงมาวางนะครับวางสีแดง ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยเราไม่ต้องการนะครับ ดังนั้นเนี่ย เพียงเท่านี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ โปรเจกต์อื่นๆได้นะครับ อ๋ออย่างนี้ servo ตีช้ากว่านะครับ กว่าสายพานนะครับ อันนี้ต้องมาแก้โปรแกรมนิดหน่อยนะครับ servo ผลักช้ากว่าสายพานนะครับ เรามาดูนะครับโครงสร้างโดยรวมนะครับ ว่าหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ ทั้งหมดก็ขอขอบคุณมากครับ